คุณหนูสลับตัวตอนที่ 30 เปิดร้านอาหารใหม่วันแรกก็รับออเดอร์ปิ่นโต ส่งไปยังตึกเล็กของโรงพยาบาลฉัตรพิสุทธิ์ ที่ยังมีบรรดาผู้ป่วยรักษาตัวอยู่นอกเหนือ จากผู้เฒ่า4 คน ที่เปิดร้านให้กับยานนท์ งานนี้งานใหญ่ หลังจากมาถึงก็ขลุกอยู่แต่ในครัว พอช่วงบ่าย จักรพรรดิก็มายิ่งทำให้ยานนท์ถึงกับเครียด เพราะจักรพรรดิสั่งข้าวกล่องให้กับลูกน้อง ซึ่งนั่นหมายความว่า ยานนท์จะไม่ได้พัก ยานนท์เหลือบมองจักรพรรดิ อย่างเคืองๆฉันไม่ได้แกล้งนะฉันแค่จะอุดหนุน อุดหนุนอะไรของคุณ คุณก็เห็น แน่ใจหรือว่าไม่เห็น เห็นอยู่ ว่าวัตถุดิบแทบจะไม่เหลือแล้ว มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้น คุณพูดเองนะ ข้าวไข่เจียวไงล่ะ มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้น จัดไปเลยจุกๆข้าวกล่องกล่องละ100จักรพรรดิที่ไม่แคร์ไม่สนพอตนเองมีเงินอยู่แล้ว หยิบเงินจ่าย โดยไม่พูดสักคำโอเคแล้วของผมล่ะ นี่คุณ คุณก็เลือกเอาสักกล่องที่ได้ไปสิ ไม่ผมจะทานที่นี่ ผมไม่กินในกล่อง นี่คุณอย่าเรื่องมากได้ไหมผมเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว งั้น เรามาทานพร้อมกัน คุณก็คงยังไม่ได้ทานใช่ไหม จักรพรรดิ ว่าไง ยานนท์ คุณจงใจจะแกล้งผมใช่ไหม ผมบอกแล้วว่าผม มาเป็นลูกค้า จะแกล้งคุณได้ยังไง ได้ เดี๋ยวจัดให้ จักรพรรดิถึงกับเวอข้าวเต็มจาน แต่ไข่มีอยู่นิดเดียว เท่ากับเหรียญ10ได้มั้ง ไข่เจียว แผ่นเท่าเหรียญ10ในขณะที่ไข่เจียวของยานนท์ เต็มจาน โปะจนแทบไม่เห็นข้าว เผลอๆอาจมีข้าวไม่ถึงทัพพีด้วยซ้ำ ไงคุณไม่กินล่ะ มองหน้าผมทำไม ทำไมของผมมีแค่นี้ เล่นอย่างนี้เลยลูกค้าคือพระเจ้านี่คือสิ่งที่คุณควรได้ ยานนท์ ได้ ผมกินแค่นี้ก็ได้ จักรพรรดิกินหมดเลยแม้แต่ข้าวที่เยอะ ยานนท์กินไปอมยิ้มไป ตอนแกล้งคนอื่นละทำได้พอเขาเอาคืนบ้างก็ควรจะรับให้ได้ แต่ดูเหมือนเขาจะรับมือได้ดี แม้จะฝืนๆ แต่ก็ยังรับมือได้ แต่แค่ออเดอร์ข้าวกล่อง และออเดอร์ปิ่นโต รวมถึงผู้เฒ่า4 คน จักรพรรดิอีกคน แค่นี้ก็เหนื่อย เหนื่อยมาก ขนาดไม่ได้รับลูกค้านอก ก็เหนื่อยมาก เห็นทีว่าคงต้องหาผู้ช่วย ต้องฝึกลุงละอองให้เก่งกว่านี้ ในคุณ คิดจะทำอะไรอีก แค่นี้ งานยังไม่ล้นมืออีกเหรอ คุณไม่ต้องมาเดาเลย มาเดาอะไรความคิดคนอื่น แกนนท์ผมรู้นะ ว่าคุณเลือกจะทำงานในสิ่งที่คุณรัก ทั้งเรื่องทำอาหารปรุงสมุนไพร จัดดอกไม้ ก็ไม่เชิง บางอย่างก็ไม่ได้ชอบ เช่นเรื่องทำอาหาร แต่คุณทำอร่อยมากนะ ผมเชียร์ให้คุณเปิดร้านเลย คงไม่ไหว เพราะฉันทำเองก็คงไม่ไหว แล้วร้านอาหารนี่ ฉันจะเปิดแค่เวลาเดียวเท่านั้น หมายความว่ายังไง ฉันจะเปิดร้านแค่3 ชั่วโมงเท่านั้น จากเที่ยงมาถึงบ่าย หมายความว่า ร้านปิดหลังบ่าย 3ใช่ ผมก็ต้องพักเหมือนกันนะคุณ คุณก็รู้ว่าผมไม่ได้ทำงานอย่างเดียว แล้วอะไรของคุณ แล้วนายพลจะยอมเหรอ ยอมหรือไม่ยอมผมก็ไม่รู้ ผมเป็นหุ้นส่วนไม่ใช่ลูกจ้าง โอเค คุณเก่ง งั้นเรามาพูดเรื่องสูตรยาของคุณดีกว่า สูตรยาของฉันทำไม สูตรยาทำไมเหรอ ตอนนี้ เริ่มมีคนทำออกมาขายตามแล้ว คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ แต่เรื่องนี้อยู่ในความดูแลของนายพลรังสี คุณปู่เขาคงจัดการได้ ผมบอกแล้วก็แค่หุ้นส่วน คุณนี่เก่งดีเนาะ รู้จักพึ่งพาคนมีอำนาจ ก็ผมไม่มีอำนาจนี่ แล้วทำไมคุณไม่พึ่งพาผม ผมพร้อมเป็นที่พึ่งให้กับคุณ ไม่จำเป็น ทำไมคุณถึงไม่เลือกผม เพราะ ผมไม่ไว้ใจคุณ ถ้าคุณจะหมายถึงพาณิชย์แล้วก็ผมไม่ได้มีอะไรกับเขา ถ้าผมมีอะไรกับเขา คงไม่มาอยู่กับคุณ ก็ไม่แน่ ผลประโยชน์ว่ากันได้ซะที่ไหน นี่คุณคิดว่า ที่ผมอยู่กับคุณ เพราะผลประโยชน์อย่างนั้นเหรอ แล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะ คนที่ทั้งรวยและมีอำนาจ มีอิทธิพล และธุรกิจมากมาย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนที่ไม่มีอะไรเลย คุณคิดว่ายังไงล่ะ ถ้าไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง ตอนนั้นผมยอมรับว่าผม คิดถึงผลประโยชน์จริงๆแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วยานนท์ ผมไม่เชื่อคุณหรอก รู้อยู่แล้วว่าคุณไม่เคยเชื่อผม จักรพรรดิเสียงแข็งมาทันที จากนั้นก็ขอตัวกลับ พอจักรพรรดิไปยานนท์ก็ปิดร้าน ละอองเดินตามยานนท์ ที่เดินเร็วผิดปกติ มายังรถเพื่อจะกลับมาที่ร้านดอกไม้ รู้ถึงความผิดปกติ พอเข้าไปอยู่ในรถละอองก็อดถามไม่ได้ ว่ายานนท์มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ยานนท์ยิ้มพร้อมกับส่ายหน้า บอกว่าไม่มี พอมาถึงร้านดอกไม้ สิ่งที่ยานนท์เห็นคือไกรวิทย์มากับพาณิชย์นั่งรอเขาอยู่นานแล้ว ทั้งคู่รู้ว่าเขาออกไปข้างนอกเพียงแต่ไม่รู้ว่าไปไหน แล้วนั่นทำให้ไกรวิทย์ถาม ยานนท์ ตอบตามจริง ว่าไปที่ร้านอาหาร ทำให้ไกรวิทย์ ขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ ไปร้านอาหาร ครับ แปลกตรงไหน คนที่แปลก คือพี่ชายต่างหาก ที่พี่พาพาณิชย์มาด้วยเพราะพาณิชย์ อยากจะมาฝึกงานที่นี่ ฝึกงานร้านดอกไม้ ร้านดอกไม้จำเป็นต้องฝึกงานด้วยเหรอครับ คนอื่นอาจจะไม่จำเป็น แต่พาณิชย์อยากเรียนรู้เรื่องดอกไม้แต่ละชนิด พี่ว่ามันก็ดี ใช่ใช่อย่าว่าพี่ไกรวิทย์เลย เป็นฉันเอง ที่อยากมา นายคง โกรธฉันอยู่ที่ก่อนหน้านี้เรามีปัญหากัน ก่อนอื่นฉันต้องขอโทษกับทุกๆเรื่องเลย เพราะบางเรื่อง ฉันก็ไม่ได้เต็มใจ แต่ฉันก็ขัดพวกเขาไม่ได้ ตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่าฉันทำผิดไป ขอโทษด้วยนะยานนท์ เรื่องนี้ ฉันคงตอบตกลงไม่ได้ ก็แล้วแต่ เจ้าของร้านดอกไม้แล้วกัน เจ้าของร้านดอกไม้ที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็คงเป็นละวี คงไม่มีปัญหา ไกรวิทย์ตอบตกลงแทนให้พาณิชย์ฝึกงานที่นี่ จำเป็นต้องที่นี่เหรอ ต้องเป็นที่เดียวกัน ไม่มีทางที่เขาจะอยู่ต่อพาณิชย์มาเขาก็จะไป แต่ไกรวิทย์พูดดัก เขาให้ยานนท์อยู่ช่วยสอนงานกับพาณิชย์ แม้จะรู้ว่ายานนท์ไม่พอใจ แต่ไกรวิทย์ ก็กึ่งขอร้องแกมบังคับ ยานนท์ตอบตกลง ก็แค่ลำบากใจ พอรู้อยู่แล้วว่าพาณิชย์ ทำอะไรตัวเองไม่ได้ ก็แค่ทนทนหน่อย แล้วค่อยขอแยกออกไป ละอองที่ไม่สบายใจเลย พอรู้ว่ายานนท์ลำบากใจมาก เพราะยานนท์พักที่นี่ แต่พาณิชย์มาทุกวันก็สร้างความลำบากใจ ให้กับยานนท์แน่นอน คุณหนู จะดีเหรอครับ ทำไมคุณไกรวิทย์ถึงได้ทำแบบนี้ ไม่รู้สิ เดี๋ยวผม จะโทรไปหาคุณศรีชัยนะครับ คุณปู่ท่านคงรู้อยู่แล้วล่ะ ไม่งั้นพี่ไกรวิทย์ คงไม่พาพาณิชย์มาที่นี่หรอก ผมไม่เชื่อหรอกครับ ผมขอถาม คุณท่านก่อน พอละอองโทรถาม ก็ได้รู้ว่า เขาก็เพิ่งรู้ รู้ตอนที่โทรมา ก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะช่วยพูดและถามให้ ทำให้ละออง ถึงกับเครียด ไกรวิทย์ทำอะไรโดยไม่บอกศรีชัย ไม่บอกแม้แต่ปู่ของตัวเอง คุณหนูยานนท์มันแปลกๆนะครับ ทำไมคุณไกรวิทย์ ถึงได้ ก็ พาณิชย์เคยเป็นน้องของพี่ไกรวิทย์มาตั้งนาน ก็ต้องมีความผูกพันกันบ้าง คุณหนู ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรล่ะครับ เกิดคุณหนูพาณิชย์ตามพวกเราไปที่ร้านอาหาร ถ้าเขาเกิดวางยา สิ่งที่ลองกลัวคือพาณิชย์จะไปแอบวางยา กับบรรดาผู้เฒ่า ที่ผูกปิ่นโต ถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น งานนี้ ยานนท์ต้องรับผิดชอบเต็มๆ พาณิชย์ ชอบวางยา เป็นงานถนัด ยานนท์คิดไว้อยู่แล้วและคิดว่า จะไม่มีทางให้เรื่องแบบนั้นมันเกิดขึ้น เพราะตัวเองก็ไม่อยากให้ใครตาย แต่ทั้งคู่คิดถูก เพราะพาณิชย์เลือกที่จะวางยา ในดอกไม้ พาณิชย์มองขวดเซรามิกสีขาว ขวดเล็กในฝ่ามือ เพียงโรยผงยาขาวๆลงในดอกไม้ ทันทีที่ลูกค้าจับหรือสัมผัส ยาก็จะออกฤทธิ์ทันที เป็นผื่นคันขึ้นน่าเกลียด ไม่แค่คันมันยังแสบร้อน ดูสิ ว่ายานนท์ จะแก้ปัญหายังไง ต่อให้จะแก้ปัญหาได้ในภายหลัง ก็ถูกสื่อประจานยับ จากลูกค้าที่มาเอาเรื่อง คิดคิดแล้ว ก็อยากจะหัวเราะออกมาดังๆ หัวเราะ ล่วงหน้าออกมาก่อนเลย ผงยานี้เขาทำเอง ไม่มีทางที่ยานนท์ จะหายาแก้ได้ง่ายๆเขาไม่เชื่อ ว่ายานนท์จะเก่ง แล้วก็เร็วด้วย แต่ถ้าใจเร็ว ก็ต้องเร็วให้มากพอ คิดคิดแล้ว ก็อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจะได้เริ่มความวิบัติให้กับยานนท์ ความคิดของพาณิชย์ว่าร้ายแล้ว แต่การกระทำกลับร้ายกว่าเพราะพาณิชย์ทดลองยานี้ กับพี่สาวแท้ๆของตัวเองอย่างนิตา ที่ผื่นขึ้นไปทั้งตัว ไม่ใช่แขนหรือใช่ขา แต่มันทั้งตัว พาณิชย์ทำเป็นนิ่งเฉยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เพราะถึงยังไงก็มีคนแก้ได้ อย่างย่าปางทิพย์